ครับวันนี้เราจะมาแต่งค่าวก้อมต่อนะครับอ่าก็ แต่งไปได้อยู่ อ่า สามบาทแล้วนะครับอ่าสามบาทแล้วนะครับอ่าเนี่ยเราแต่งมาแต่ละวันแต่ละน้อยแต่น้อยแต่มันมีหลายแบบนะครับ อ่าเราย้อนไปก่อนเลยนะครับอ่า แต่งทีละวักสลักสเหลาปุ่นดีเมาหลงไหลกำอู้ การคิดเขียนมันเปลี่ยนเต็กจู้ มาช่วยกันดูพ่องเนื้ออันนี้สองบาทนะครับอ่าบาทที่สามที่เราแต่งกันตะวานี่นะครับ พ่องเขียนมายายมากมายปะเลอ เป็นสายเป็นเส้นเหล่างาม อ่าแถมมันก็ พิจจากแบบเบ้าโบราณนะมีอยู่สองแบบนะครับทีนี้เราก็จะลองมาแต่งนะครับ บาทต่อไปก็คือ นี่ครับเห็นไหมครับ สามบาทแล้วบาทต่อไปก็คือบาทนี่แหละเนี่ยบาท บาทก้อมทางบนนี่แหละครับมาเอามาใส่นะครับเพียงแต่ว่าการสัมผัสนั่นก็จะตัวท้ายบาทสลัดลงนี่ก็จะต้องมาสัมผัสกับ อ่า ท้ายวรรคที่สองของบาทก้อมนี่นะครับอ่าแต่ คนละเสียงกันนะครับอืม บาทสลัดลงนี่มันเสียงสามัญนะครับอ่าแต่ แต่ตรงกลางของบาทก้อมนี่มันจะต้องเป็นเสียง จัตวานะครับอ่าเนี่ยนะครับนะครับ งามอ่ามันก็จะต้องมา สัมผัสตรงกลางนี่นะครับอ่าสาม หาม ตาม ผามอ่าอันนี้ก็ โบราณนี่ก็อ่า หมานหวาน ขาน ฐานอะไรอย่างพวกนี้นะครับอ่ามันเป็นอย่างนี้นะครับเอามันแต่งต่อเลยนะครับ พ่อง เขียนมายายมากมายปะเลอ เป็นสายเป็นเส้นเหล่างามอ่าทีนี้เราจะต้องมา วางตรงนี้แล้วครับเราจะเอาแบบใดดีนะครับอ่าตัว ตัวทางกลางนี้ก่อนนะครับอ่าปกติแล้วการแต่งค่าวจ๊อยของผมผมจะแต่งตัวกลางนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามัน สำคัญกับอ่า นี่แหละครับสัมผัสเนี่ยงามนะครับอ่า เขาตั้งมาตั้งไว้ก่อนนะอ่า สระอำนะครับหามมันมีสามเนาะสาม สามอ่าผามอืมผาม น้ำ มีนักเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วแล้วแล้วแต่จะชอบนะครับอ่าน้ำ หาม อ่าถามอ่ามีนักเหมือนนะครับมา อ่า แต่ละตัวก็ล้วนแต่เอามาแต่ง ได้นะครับ อ่าเพียงแต่ว่า เราจะ กรรมเหล่านี้นะครับเราเอาประกอบอย่างนะครับ อย่างนี้ก็สอบถามอ่า ผามอย่างนี้สามสองสามอย่างนี้นะน้ำอย่างนี้นะ หาบหามนี่นะหาบหาม สมมติเราเอาหาบหามมา อ่าหาบหามเนาะครับหาบหาม พ่องเขียนมายายมากมายปะเลอเป็นสายเป็นเส้นเหล่างาม อ่า อ่าอย่างมาหมูอะไรแต่เสียงตีนะบ่ได้ห้าผามมาเนี่ยเห็นไหมครับ อ่าเฮาหูเราเราจะเอาบ่ได้บ่ได้ห้ามหาม อ่าบ่ได้นะได้นี่มีเขียนได้สองแบบนะครับหรือจะเอาญะประกอบอีเป็นได้บาลีก็ได้นะครับอ่าหรือบ่ใส่ก็ได้นะครับอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่า ทีนี้เราจะเอามา สัมผัสกับตัวหน้านี่แหละครับมาอันนี้เราได้วรรควรรคที่สองแล้วนะครับเห็นไหมครับอ่าวรรคที่สองที่นี่ อ่าวรรคแรกนี่นะมันจะต้องลงด้วยเสียงตรีนะครับอ่า เสร็จแล้วก็ถ้าสัมผัสสองตัวนี้ได้ก็ดีนะครับอ่าได้ก็ดีนะถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นอย่างนะครับอ่า อ่าบ่ได้ห้ามหามอ่า มา อ่ามาช่วยกันไซอ่าได้มาไซมันมันจะได้ ได้นี่นะครับมามา ช่วยนะครับช่วย อ่าช่วยเสียงโทก็ใจตัวจะนะครับมาช่วยกัน กันไซนะครับไซอ่าไซอ่า ไซนี่ก็ ไซนี่มันก็อ่าคล้ายๆ จักยงจักอย่างอะเนาะไซนะครับมามาช่วยกันช่วยกันหน่อยอ่ามาช่วยกันไซ บ่ได้ห้ามหามมาเห็นไหมหามมัน มันสัมผัสกับไอ้ ไอ้หนามไอ้หลามนี่นะครับอ่ะ หามเนี่ยหามหามเนี่ยเห็นไหมมา กับงามเนี่ยเห็นไหมงามนี่เป็นเสียงสามัญนะครับมาในท้ายวรรค บาทลงนะครับมาแต่ ท้ายวรรคนี้จะต้องเป็นเสียง จัตวานะครับมาที่นี่โบราณนะครับเอาอย่างเงี้ยได้นะครับโบราณ โบราณเหรอโบราณก็จะมี อ่า มัน มัน มาน การ การ เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันโบราณมันจะต้องเป็นเสียงจัตวานะครับหมานอ่าหมานหวานอ่าหวาน มันต้องเป็นเสียงจัตวานะครับหวาน สาร หาร ผานอ่าผาน ขาน ฐานนะครับฐาน อ่ามีหลายคำเหมือนกันนะครับอ่าทีนี้เราจะสอบตัวไหนเราจะเอามาต่อนะให้มันเป็นโบราณเนี่ยนะครับมา ทีนี้เราจะเอาอย่างที่มันมันฐานเป็นพื้นเป็นพื้นฐานนี่ก็ได้นะครับมา มาอย่ามาเผาผลาญนี่ก็ได้นะครับมา เขียนอย่างห้าวหาญอ่าก็แล้วแต่จะเขียนนะครับมา มาผสานอย่างนี้นะครับหวานอ่า อ่าทีนี้เราจะเอา เอาตรงนี้เราครับมา อ่าขับขานเอามาขับขาน อ่าขับขานอ่าทีนี้เราเอาอันอื่นก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าไอ้อันนี้อันเดียวนะครับอ่า ฐานก็ได้นะอย่างก็ได้แล้วแต่แต่เขาต้องมีตัวประกอบนะครับ ตัวประกอบมันมันมันฐานอย่างนะครับพื้นฐานเนี่ยอย่างนี้นะเพื่อนหน่อยนะ มันเป็นอ่า สองสารสารอย่างนี้พระสารอย่างนี้นะขับขานนะ ทีนี้เราก็หูละขับขาน เราหูละเราจะเอาขับขานนี้ต่อนะครับ ทีนี้เราก็หาเสียงตีนะครับอ่าใน เสียงตีใส่ตรงนี้ก่อนนะครับเสียงตีนะครับหรือจะให้มันไอ้คำสัมผัสตัวนี้เราก็หาที่หลังก็ได้นะครับอ่าอย่างนี้นะครับ แต่งมาผสมผสมกันนะนะอ่า ใน ใน ในเจิงในเซิงหรือในเจิงก็ได้เหมือนกันนะในเซิง ในเซิงก็ได้นะครับหรือเจิงก็ได้นะครับเซิงนะครับเซิงเซิงก็ได้เจิงก็ได้นะครับเซิงเซิงกับเจิงอันเดียวกันนะครับเซิง ในเซิงข้าว ข้าวนะครับข้าวเขียนได้สองแบบนะครับข้าวก็ตัวกะละหงนี้นะครับอ่า ข้าวอ่าหรือเอาตัวข้านะครับมาเขียนนี่นะครับอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าอย่างนี้ก็ข้าวนะครับมา ข้าวข้าวจ้อยนะครับจ้อยเสียงตีอ่า จ้อยเสียงตีใจตัวจ้านะครับอืม จ้อยนะครับอ่าเขียนตัวไหนก็ได้นะครับอ่า อ่าตัวหน้าก็ได้ข้าวนะครับ ในเซิงข้าวจ้อยนะจ้อยเสียงตีเห็นไหมเสียงตียาวอันนี้ก็เสียงตียาวนะไซนะครับเห็นไหม ทีนี้เราก็ อ่อนอ้อย บ่ด้อยขับขาน บ่ด้อย ฮีดหอยขับขานบ่ด้อย เอาไหนดีครับมา อ่อนอ้อย สร้อยลอยขับขานก็ยังได้นะครับอ้อยอ้อย ดำมอยมันมาดำมอยขับขานมันก็ไป สละอ้อยนะอ้อย บ่ด้อย อ่าบ่ด้อยขับขานฮีดห้อยขับขานเอาฮีดห้อยก็แล้วกันอ่าฮีดห้อย อ่า ก็แล้วแต่จะเขียนนะครับอืม ฮีดห้อย อ่าฮีดห้อยขับขานอ่าเห็นไหมครับได้ละได้ละได้ละ อาแถมสองตัวนี่ก็ อ่าสองวรรคนี่ก็ มันก็เหมือนเดียวกับไอ้ไอ้วรรคต้นนี่นะครับอ่าเห็นไหมครับแต่งง่ายแล้วนะครับง่ายแล้วนะครับอ่า เห็นไหมครับเหมือนกับวรรคต้นเนี่ยเห็นไหมเหมือนเหมือนเดียวกันเลยนะครับอ่า ง่ายแล้วนะครับง่ายแล้วนะให้แต่งแปลงได้ก็ได้แล้วนะครับอ่าทีนี้เรามาเขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบ อ่า ที่ ที่สองดูนะครับอ่าก็คือการยืมเอา อักษรไทยนะครับมาปรับเทียบเพื่อเป็นอักษรล้านนาเขียนไปนะครับอ่าเขียนประกอบคำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกันไปนะครับอ่ามาอ่ามามาช่วยนะครับ ช่วย ยืมตัวชอช้างนะครับมา มาเป็นตัวจะนะครับมาช่วยนะครับมาช่วยนะครับมามาช่วยกัน อ่ากันไซนะครับไซตัวซะนะครับยืมตัวซอโซ่นะครับ ไซ ไซนี่เหมือนกับไอ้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 นกเอี้ยงไซ ไซหนอนไซอย่างเห่าฮื้อควายแบบเดียวกันนะไซนะครับช่วยกันไซนะครับ อ่าเหมือนกับไอ้ไอ้ อืมมาไซไอ้ไอ้พักถั่วงอกอย่างเนี้ยไซไซไซเอาขี้เยื่อมันออกอย่างอ่าไซมาช่วยกันไซนะครับบ่ได้ บ่ได้ได้ในเสียงโทเห็นไหมไซในเสียงตีเห็นไหมไม่โทเหมือนกันนะครับอ่าบ่ได้ ห้ามหามอ่าบ่ห้ามหามนะครับใจหัวคิดเอานะครับอ่าห้ามหาม อืมเห็นไหมครับ ทีนี้เอามาเขียนเป็นภาษาปริวรรต แบบที่สามดูนะครับ มาช่วยกันใช้นะครับ เอามาเขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับก็คือ มา มาจ้วยได้ยินเสียงจ้วยแล้วครับ มันต้องจอจานนะครับ จ้วยอ่าอันนี้จ้วยอ่าใส่ไม่เอกเหรอจ้วยอ่าจ้วยอ่ะใส่ไม่โทนี่จ้วยนะครับ มาจ้วยกันนะครับ อ่าอันนี้มันกันนะครับอันนี้มันกันกันเนี่ยได้เขาใส่ไม่จัตวาบนนะ มาช่วยกันไซนะครับไซอ่ามาช่วยกันไซ เสียงตีนะครับบ่ได้ อ่าได้นี่เสียงโทพิเศษนะครับอ่าตัวดะนี่เห็นไหมครับ โดน อ่าไม้ขอจ้างไว้ได้เสียงโทพิเศษนะครับอ่าอันแบบที่สองนี่แหละครับ ปฏิวัติแบบที่สองนี่ก็ยืมตัวโดเด็กมาเป็นตัวดะนะครับ โดนไม้ขอจ้างมันก็ได้ตัวบนบนอ่ะอันล่มนี่แหละครับอืมอันล่มนี่ เขียนแบบภาษาไทยนะครับมาเขียนนะครับสะกดแบบภาษาไทยอ่านแบบภาษาไทยก็ได้นะครับได้เสียงโทปกตินะครับอ่าเพราะนั้นก็บัด บ่มีวรรณยุกต์โทพิเศษมาฮื้อนะครับอ่าเฮาก็ ในส่วนตัวของผมอยากจุดประดับไว้นะครับเพื่อให้บังคับ ให้ทุกคนที่เข้ามาอ่านนะฮะต้องอ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับอ่า ได้นะครับตัวบนมันนะห้าหาม ห้าหามมา หามมาอันนี้อันนี้ บ่เปลี่ยนแปลงก็บ่เป็นยังครับอ่าก็เอาแล้วครับ บ่เปลี่ยนแปลง ในนะครับมาอันอันล่มนี่นะครับ ใน อ่า ใน ในเซิงนะครับในเซิงอ่ามันบ่ใจเจิงนะครับอ่า ถ้าเจิงก็จะตัวจะนะครับอ่าอันนี้เซิงนะครับเซิงตัวตัวสะนะครับ ใช้ตัวสะอย่างนี้นะครับ ในเซิงข้าวอ่าข้าว ตัวกะละโฮงนะครับอ่าก็คือยืมตัวคอควายมาเป็นตัวกะนะครับ ละโฮงนะครับอ่านเป็นข้าวคอนะครับอ่านเป็นคอนะครับข้าว ข้าวจ้อยนะครับมายืมตัวจ้ามาเป็นตัว อ่า ตัวจ้ามาเป็นยืมตัวช้อช้างมาเป็นตัวจ้านะโทษทีนะอ่าจ้อยนะครับมา อ่ามาจุมาอ่าจ้อยจ้อยจ้อยโทษที จ้อยนะครับมาในเซิงข้าวจ้อยอ่านี่อ่านว่าจ้อยนะครับจ้อยไม่ใช่ช้อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวจ้านะครับมา เป็นตัวจ้านะครับมาตัวจ้านะครับ ในเซิงข้าวจ้อย ฮีดหอย ตัวละนะครับ อ่านกำทั่วไปอ่านเป็นฮีดนะครับฮีดหอยอ่านเป็นฮอนงหกนะครับ อ่าแต่เขียนเป็นตัวละเนี่ยนะครับฮีดฮอยห้าผาม อ่า ฮีดฮอยขับขานนะขับขานฮีดฮอยขับขานอ่าเขียนสองอย่างมาก็งงงๆเหมือนนะครับอ่า อ่าขับขานนะครับอ่าทีนี้เอามาเขียนเป็นภาษา ปริวรรตแบบ อืมที่สามดูนะครับอ่าก็คือ อ่าก็ คือเอาภาษาไทยมาสะกดเขียนตามสำเนียงกำโอ้ทางบนเนี่ยนะครับอ่าใน ในนะครับในอ่า ใน ในภาษาไทยเป็นในเป็นใจไม่มวนนะครับนี่ในอ่า บ่บ่ต้องไปดูภาษาแบบที่สองแล้วครับมาฟังเอานะครับในเซิงนะครับเซิง เซิง เซิงก็เหมือนกันนะโซโซโซนะครับข้าวนะครับได้ยินเสียงข้าวแล้วก็คอควายแล้วครับ อืมอ่าอันนี้ข้าวอะครับมาสะกดแบบไทยนะครับ ไม่ใช่ข้าวนะครับข้าวจ้อยอ่าจ้อยที่นี่ก็ เสียงจ้อยแล้วมันต้องจอจานนะครับอืมจ้อย จ้อยเสียงตีครับอ่า เสียงตีกับใจไม่ตีครับอ่าจ้อยนะครับ จ้อยอ่าในเซิงข้าวจ้อยฮีดหอยอ่าฮีดหอยแล้วครับ ได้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 ยินฮีดฮีดมันก็ฮอนฮูบครับ ฮีดหอยหอยกับฮอนฮูบนะครับหอย ขับขานอ่าขับขาน อันนี้มันขับนะครับมาเสียงเอกนะครับอ่านแบบไทยนะครับแอบแบบไทยอ่าขับขับมันก็จะต้องใส่ไม้จัตวานะครับ ขับขานอ่าอันนี้ขานนะนะ อ่าขับขานนะเห็นไหมครับมา อันนี้ง่ายแล้วนะครับง่ายแล้วอ่าแต่ต่อที่จะจบวันพุธนี้นะครับมาวันพุธนี้จบแล้วง่ายง่ายแล้วนะครับมา อ่าวันพุธเราจะมาต่อนะครับอ่าให้มันจบ เป็นข้าวสี่บาทนะครับมา